สำหรับวันนี้จะเป็นสถิติหวยออกวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนย้อนหลัง สิบห้า ปี เพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล หวยออกวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คำเตือนคลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โดยอ้างอิงจากสถิติในอดีตดังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สถิติหวยที่ออกวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนย้อนหลัง สิบห้า ปีมี สิบห้า งวดดังนี้ เลขที่มาเลขท้ายสองตัวและสามตัวบน เลขท้ายสามตัวบนที่เคยมาหนึ่งครั้งมีสิบห้าชุดดังนี้ ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ สาม เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สี่ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม เจ็ด ห้า สี่ ศูนย์ สี่ สี่ สาม แปด ห้า สี่ ศูนย์ หก ศูนย์ แปด หก เก้า สี่ เจ็ด สอง หก แปด ศูนย์ สี่ แปด สี่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เจ็ด เลขท้ายสองตัวบนที่เคยมาสามครั้งมีหนึ่งชุดดังนี้ สี่ศูนย์ เลขที่มาหลักหนึ่งร้อยบนมีดังนี้ค่ะ เลขศูนย์หนึ่งสี่หกแปดเคยมาหลักร้อยบนสองครั้งเลขสองสามห้าเจ็ดเก้าเคยมาหลักร้อยบนหนึ่งครั้ง เลขที่มาหลักสิบบนมีดังนี้ค่ะ เลขศูนย์เคยมาหลักสิบบนห้าครั้งเลขสี่เคยมาหลักสิบบนสามครั้งเลขสองสามเคยมาหลักสิบบนสองครั้งเลขหนึ่งเจ็ดเก้า เคยมาหลักสิบบนหนึ่งครั้งเลขห้าหกแปดไม่เคยมาหลักสิบบน เลขที่มาหลักหน่วยบนมีดังนี้ค่ะ เลขศูนย์เคยมาหลักหน่วยบนสี่ครั้งเลขสี่แปดเคยมาหลักหน่วยบนสามครั้งเลขเจ็ดเคยมาหลักหน่วยบนสองครั้งเลขหนึ่งห้าหก เคยมาหลักหน่วยบนหนึ่งครั้งเลขสองสามเก้าไม่เคยมาหลักหน่วยบน รวมแต้มเลขที่มาร้อยสิบหน่วยบน เลขศูนย์เคยมาร้อยสิบหน่วยบนสิบเอ็ดครั้งเลขสี่เคยมาร้อยสิบหน่วยบนแปดครั้งเลขแปดเคยมาร้อยสิบหน่วยบนห้าครั้ง เลขหนึ่งเจ็ดเคยมาร้อยสิบหน่วยบนสี่ครั้งเลขสองสามหกเคยมาร้อยสิบหน่วยบนสามครั้งเลขห้าเก้าเคยมาร้อยสิบหน่วยบนสอง ครั้ง เลขเด่นหลักร้อยบนเด่นศูนย์ หนึ่ง สี่ หก แปดรองสอง สาม ห้า เลขเด่นหลักสิบบนเด่นศูนย์รองสี่ สอง สาม เลขเด่นหลักหน่วยบนเด่นศูนย์รองสี่ แปด เจ็ด เลขเด่นบนเด่นศูนย์รองสี่ แปด หนึ่ง นำมาจัดชุดจะได้เลขท้ายสองตัวบนสิบหกชุดสำหรับงวดที่วันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าดังต่อไปนี้ เลขท้ายสองตัวบน ศูนย์ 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 สี่ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ สอง สี่ สอง เจ็ด สอง แปด สาม ศูนย์ สาม สี่ สาม เจ็ด สาม แปด สี่ ศูนย์ สี่ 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 เจ็ด สี่ แปด เลขที่มาเลขท้ายสองตัวล่าง เลขท้ายสองตัวล่างที่เคยมาสองครั้งมีหนึ่งชุดดังนี้ แปด ห้า เลขที่มาหลักสิบล่างมีดังนี้ค่ะ เลขสี่แปดเคยมาหลักสิบล่างสี่ครั้งเลขห้าเคยมาหลักสิบล่างสามครั้งเลขเจ็ดเคยมาหลักสิบล่างสองครั้งเลขหกเก้า เคยมาหลักสิบล่างหนึ่งครั้งเลขศูนย์หนึ่งสองสามไม่เคยมาหลักสิบล่าง เลขที่มาหลักหน่วยล่างมีดังนี้ค่ะ เลขห้าเคยมาหลักหน่วยล่างสี่ครั้งเลขสี่หกแปดเก้าเคยมาหลักหน่วยล่างสองครั้งเลขศูนย์สามเจ็ดเคยมาหลักหน่วยล่างหนึ่ง ครั้งเลขหนึ่งสองไม่เคยมาหลักหน่วยล่าง รวมแต้มเลขที่มาสิบหน่วยล่าง เลขห้าเคยมาสิบหน่วยล่างเจ็ดครั้งเลขสี่แปดเคยมาสิบหน่วยล่างหกครั้งเลขหกเจ็ดเก้าเคยมาสิบหน่วยล่างสามครั้ง เลขศูนย์สามเคยมาสิบหน่วยล่างหนึ่งครั้งเลขหนึ่งสองไม่เคยมาสิบหน่วยล่าง เลขเด่นหลักสิบล่างเด่นสี่แปดรองห้าเจ็ด เลขเด่นหลักหน่วยล่างเด่นห้ารองสี่หกแปด เลขเด่นล่างเด่นห้ารองสี่แปดหก นำมาจัดชุดจะได้เลขท้ายสองตัวล่างสิบหกชุดสำหรับงวดที่วันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าดังต่อไปนี้ เลขท้ายสองตัวล่าง สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่แปด ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก ห้าแปด เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดแปด แปดสี่ แปดห้า แปดหก แปดแปด ขอบคุณที่รับชมคลิปสถิติวันที่หนึ่งพฤศจิกายนถือว่าเป็นการให้แนวทางเท่านั้นนะคะ หากผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยค่ะ โปรดอย่าลืมกดไลค์กดซับและกดกระดิ่ง เพื่ออวยพรขอให้ทุกคนสมหวังและร่ำรวยไปด้วยกันค่ะ